ธกส.ยืดหนี้เกษตรกรสวนยางพารานะคะ รับผลกระทบราคาตกต่ำห่วงรายได้ลดกระทบความสามารถในการชำระหนี้ค่ะ นายสมศักดิ์กังธีรวัฒน์รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่าธกส.ได้ส่งหนังสือไปยังสาขาต่างๆ เพื่อให้พิจารณาผ่อนปรนการชำระหนี้ให้กับเกษตรกรสวนยางพารา ทั้งการลดเงินการชำระต่องวด และการขยายเวลาการชำระหนี้ออกไป แต่สูงสุดไม่เกิน 15 ปี เพื่อลดผลกระทบจากราคายางตกต่ำ จากที่เคยอยู่ในระดับกิโลกรัมละ 100 บาท แต่ปัจจุบันเหลือเพียง 50 กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งส่งผลต่อรายได้และความสามารถในการชำระหนี้ ซึ่งในปัจจุบันเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา มีหนี้เงินกู้อยู่กับธกส.ประมาณ 3.6 แสนราย คิดเป็นเงิน 40,000 ล้านบาท หรือประมาณ 5% ของพอร์ตสินเชื่อ รวม 8 แสนล้านบาท และส่วนใหญ่เป็นหนี้ระยะยาว สำหรับการให้สินเชื่อเพื่อพัฒนายางพาราทั้งระบบตามมติของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในส่วนของธกส.มี 2 โครงการ คือโครงการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน แก่สถาบันเกษตรกร เพื่อใช้รวบรวมยางวงเงิน 10,000 ล้านบาท และโครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกร แปรรูปยางพารา วงเงิน 5,000 ล้านบาท ในส่วนของโครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกร แปรรูปยางพาราวงเงิน 5,000 ล้านบาทธกส.จะสนับสนุนให้สหกรณ์ที่มีความเข้มแข็ง มีศักยภาพ มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจรวบรวม และแปรรูปยางในเบื้องต้นจำนวน 24 แห่ง รวมตัวกันเป็นเครือข่ายในการรวบรวมยางพารา โดยกระจายจุดรวบรวมครอบคลุมพื้นที่ปลูกยางพารา 5 จุดใหญ่ทั่วประเทศ ได้แก่จังหวัดชลบุรี 2 จุด จังหวัดบุรีรัมย์ 1 จุด จังหวัดสุราษฎร์ธานี 1 จุด จังหวัดยะลา 1 จุดโดยให้ศูนย์เป็นผู้รวบรวมยางจากสหกรณ์ในเครือข่ายเพื่อนำไปจำหน่าย หรือนำไปแปรรูปเพื่อการส่งออกต่อไป
ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจะช่วยให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรกว่า 723 แห่ง มีความเข้มแข็งในการดำเนินธุรกิจ การรวบรวม และรับซื้อยางพาราจากเกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นในระบบสหกรณ์ให้แก่ชาวสวนยางมากขึ้น และล่าสุดธกส.เห็นชอบวงเงินสินเชื่อให้กับสหกรณ์เพื่อนำไปรวบรวมยางพาราแล้ว 281 แห่ง เป็นวงเงิน 2,880 ล้านบาท ส่วนที่เหลืออีก 442 แห่งธกส.จะเร่งดำเนินการปล่อยเงินกู้ในเดือนกันยายนอีก 4,000 ล้านบาท เดือนตุลาคมอีก 2,000 ล้านบาท เดือนพฤศจิกายนอีก 1,000 ล้านบาท มีระยะเวลาจ่ายเงินกู้ตามโครงการ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2557 ถึง 30 มิถุนายน 2558 กำหนดคืนเงินกู้ไม่เกิน 12 เดือน โดยสหกรณ์จะรับภาระดอกเบี้ยเงินกู้เพียง 1% ต่อปี และรัฐบาลอุดหนุนดอกเบี้ยเงินกู้ให้ 3% ต่อปี ทั้งนี้คาดว่าการปล่อยกู้ครั้งนี้จะช่วยบรรเทาปัญหาราคายางตกต่ำได้บ้าง เพราะจะมีเงินเข้าไปหมุนเวียนรับซื้อยาง ทำให้ชาวสวนยางมั่นใจว่าจะสามารถขายยางพาราได้ และคาดหวังว่าจะทำให้ราคายางปรับขึ้นมาได้บ้าง หรือขยับมาอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม เพราะปัจจัยที่มีน้ำหนักต่อราคายางคือ ประเทศจีนที่เป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ ซึ่งยังมีสต็อกจำนวนมาก และจีนเองก็เริ่มที่จะผลิตยางพาราเองด้วยแล้วในปัจจุบัน